จ้า เหมือนเดิม ตอนนี้กำลังเข้าร่วมแคมเปญรีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตานะคะ อยู่ดีวัดไดโวค่ะวันนี้เหมือนเดิม มาเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้ากันตอนเช้าๆนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้ากัน น่าจะเต่งตึงไม่หย่อนยานนะคะ สูงวัยแล้ว เลข4แล้ว ต้องดูแลกันหน่อย ริ้วรอยจางหายนะคะ จุดด่างดำริ้วรอยสิวฝ้ากระ จะไม่มารบกวน และมั่นใจใช้แล้วก็มั่นใจ ยิ่งใช้ยิ่งรัก ยิ่งใช้ยิ่งชอบบอกเลย ลองนะคะ ผิวแห้ง ผิวจะชุ่มชื้น คนที่ผิวแห้งนะคะ น่าจะสว่างใส และดูอ่อนกว่าวัยนะคะ ชะลอความแก่ชรา ถึงจะเลข4เลข5ก็มั่นใจ ไดโวนะจ๊ะ